เกือบทุกโรงเรียนมักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องนาฏศิลป์ เรื่องนี้เล่าถึงชุดนางรำชุดเก่าที่ใส่หุ่นตั้งไว้มุมห้อง ว่ากันว่าเป็นชุดของครูเก่าที่เสียชีวิตไปนานแล้ว วันหนึ่ง มีนักเรียนหญิงแอบเข้าไปลองชุดนั้นด้วยความคึกคะนอง เธอสวมชฎาแล้วรำหน้ากระจกเงาบานใหญ่ จังหวะที่เธอกำลังรำเพลินๆ เธอสังเกตเห็นเงาสะท้อนในกระจก มือของเธอในกระจกไม่ได้จีบตามมือจริง แต่ในกระจก มือนั้นกำลังชี้หน้าเธออยู่ ด้วยความตกใจ เธอพยายามจะถอดชฎาออก แต่มันติดแน่นเหมือนถูกทากาว ทันใดนั้น เสียงดนตรีไทยที่ไม่มีที่มาก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงกระซิบข้างหูว่า ใส่แล้ว อย่าถอดนะ เช้าวันรุ่งขึ้น ภารโรงมาเปิดห้อง พบนักเรียนคนนั้นนั่งเหม่อลอยอยู่หน้ากระจก ผมเผ้ายุ่งเหยิง และปากฉีกยิ้มกว้างในท่ารำค้างไว้ ตลอดกาล